บทที่สี่ จัดการเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ในหนึ่งวันคนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าๆกันครับ แต่ถึงแม้บางคนจะทำงานได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่สามารถจัดการงานทั้งหมดให้เสร็จได้ นอกจากนี้เราอาจต้องแบ่งเวลาไปอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบเลื่อนตำแหน่งหรือวัดความสามารถ เช่น ความสามารถทางภาษาอังกฤษ ทำให้เราเผชิญกับปัญหาเวลาไม่พอ ดังนั้นในบทนี้ผมจะแนะนำเทคนิคจัดการเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดครับ ใช้ฟีเจอร์โฟน ผมได้กำหนดไว้ว่าช่วงเวลาที่อยู่บนรถไฟคือช่วงเวลาที่ใช้เพื่อลงทุนเพื่อตัวเอง ปกติแล้วในวันธรรมดาผมจะออกจากบ้านตอน เจ็ดโมงเช้า และกลับถึงบ้านประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง ผมเป็นคนทำงานหนักมากครับ จึงมีเวลาอยู่บ้านประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง และนอนหลับแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ผมจึงใช้เวลาที่อยู่บ้านไปกับการกินข้าวอาบน้ำสวมเสื้อผ้าและเข้านอนเท่านั้น ไม่มีเวลาสำหรับหาความรู้เพิ่มเติมหรืออ่านหนังสือเลย ดังนั้นใช้ช่วงเวลาที่อยู่บนรถไฟให้เกิดประโยชน์ จึงถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผม ถ้าผมใช้สมาร์ทโฟนแล้วจะเป็นอย่างไรนะหรือ คนที่พ่ายแพ้ต่อสิ่งยั่วยุได้ง่ายๆอย่างผมจะต้องเอาแต่ท่องไปในโลกอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาที่อยู่บนรถไฟอย่างแน่นอน และมั่นใจเลยว่าต้องโลดแล่นในโซเชียลมีเดียอย่างอย่าง Twitter และ Facebook ไปเรื่อยเปื่อยแน่ หรือไม่ก็อ่านข่าวเด่นประจำวันบนเว็บไซต์ Yahoo จนหมด รวมถึงข่าวซุบซิบดาราหรือข่าวบันเทิงด้วย อีกทั้งน่าจะติดเกม Disney อย่างแน่นอน เพราะสมัยที่เป็นนักเรียนผมก็มนุษย์จอมขี้เกียจที่เอาแต่เล่นเกมตั้งแต่เช้าจนดึกดื่นครับ ด้วยเหตุนี้ผมจึงใช้ฟีเจอร์โฟนหรือโทรศัพท์มือถือที่มีฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปเท่านั้น ถึงแม้จะถูกคนรอบข้างแซวเล่นอยู่เสมอว่าไม่คิดว่านายจะเป็นคนที่ทำงานในวงการไอทีก็ตาม จริงอยู่สมาร์ทโฟนใช้งานสะดวกกว่า แต่ถึงผมจะไม่มีมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยครับ ถ้าคุณเป็นคนที่จิตใจไม่หนักแน่นล่ะ พ่ายแพ้ต่อสิ่งยั่วยุได้ง่าย ผมขอแนะนำให้เปลี่ยนใช้ฟีเจอร์โฟนแทนจะดีกว่าครับ แถมค่าบริการโทรศัพท์ก็ถูก ผมกับภรรยาจ่ายค่าบริการโทรศัพท์เดือนละ สองพันสี่ร้อย เยนเอง แต่ถึงอย่างนั้นคนส่วนใหญ่ก็คงคิดว่าฟีเจอร์โฟนมันล้าสมัยแล้ว สำหรับคนที่คิดแบบนั้นคุณจะใช้สมาร์ทโฟนก็ได้ แต่ผมขอแนะนำให้ปิดอินเทอร์เน็ตในสมาร์ทโฟน โดยใช้โหมดเครื่องบิน ระหว่างที่ใช้เวลาว่างบนรถไฟ ตอนที่อยู่บนเครื่องบินคุณจะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ ก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ ในทำนองเดียวกัน คุณก็ควรปิดอินเทอร์เน็ตในสมาร์ทโฟน ระหว่างที่ใช้เวลาบนรถไฟไปกับการพัฒนาตัวเองด้วยครับ ปิดกั้นสิ่งยั่วยุทุกอย่าง มนุษย์เรามักจะต้านทานสิ่งยั่วยุไม่ค่อยได้ เราจึงมักท่องไปในโลกอินเทอร์เน็ตดูโทรทัศน์หรือดื่มเบียร์ทั้งที่มีสิ่งที่ต้องทำและไม่มีเวลาเหลือเหลือเฟือขนาดนั้น แต่เราก็พ่ายแพ้ให้กับสิ่งนี้อยู่เสมอ ทำให้เราที่มีอยู่อย่างจำกัดไปหมด ผมเองก็รู้ดีว่าการควบคุมตัวเองที่มักพ่ายแพ้ให้กับสิ่งยั่วยุนั้นเป็นเรื่องยาก ด้วยเหตุนี้เมื่อมีสิ่งที่ผมจะต้องทำ ปิดกั้นสิ่งยั่วยุทุกอย่างดังนี้ อินเทอร์เน็ต ถึงแม้จะจดจ่ออยู่การทำงานในคอมพิวเตอร์ แต่ก็มีบางครั้งที่ผมเผลอเลอไปดูเว็บไซต์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น ผมตั้งใจจะค้นหาข้อมูลเพียงอย่างเดียว แต่ในปัจจุบันโปรแกรมค้นหาข้อมูลพัฒนาไปอย่างมาก มันจึงแสดงเว็บไซต์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องขึ้นมามากมาย เมื่อคลิกเข้าไปจะเผลอดูเว็บไซต์อื่นต่อกันไปเรื่อยๆ ผมจึงตัดสินใจปิดอินเทอร์เน็ตครับ ผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตน่าจะเป็นศัตรูในการทำงานของใครหลายๆคน สำหรับคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณก็ควรปิดอินเทอร์เน็ตในระหว่างการทำงานครับ โทรทัศน์ หนึ่งในสถานที่พักผ่อนในวันหยุดของผมก็คือร้านอาหารสำหรับครอบครัว ซึ่งผมได้แนะนำเอาไว้ว่า เหตุผล ก็เพราะถ้าอยู่บ้านผมจะเผลอเปิดโทรทัศน์ เมื่อเปิดแล้วก็จะตัดใจปิดได้ยาก พอรู้ตัวอีกที ก็ดูโทรทัศน์จนดึกดื่น เบียร์ ผมเป็นคนที่ชอบดื่มเบียร์มากจนถึงขณะที่ว่าครั้งหนึ่งภรรยาเคยบอกให้ผมออกไปซื้อนมที่ซูเปอร์มาร์เก็ตให้หน่อย แต่ผมกลับซื้อเบียร์โดยลืมซื้อนมไปเสียสนิท และถ้าผมดื่มเบียร์ตอนที่กำลังทำสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วก็ ผมจะดื่มไปเรื่อยๆจนไม่สามารถทำสิ่งนั้นต่อได้ ดังนั้นผมจึงไม่ตุนเบียร์ไว้ที่บ้านเลย หากอยากดื่มก็ออกเดินไปซื้อเบียร์ในปริมาณที่อยากดื่มเท่านั้น เล็งหาตำแหน่งที่ดีที่สุดบนรถไฟ เนื่องจากช่วงเวลาที่อยู่บนรถไฟคือช่วงเวลาที่ใช้ลงทุนเพื่อตัวเอง ผมจึงเล็งเห็นว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดบนรถไฟคือตรงไหน เพื่อให้สะดวกต่อการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมของผม ตำแหน่งที่ดีที่สุดบนรถไฟสำหรับผมคือบริเวณพื้นที่ยืนหน้าประตู ซึ่งมีพนักกั้นระหว่างที่นั่งครับ เหตุผลที่ตำแหน่งนั้นดีที่สุดเพราะว่าผมสามารถยืนตรงนั้นได้โดยไม่ต้องจับห่วงเพื่อพยุงตัว เมื่อพิงหลังกับผนังกั้นก็จะใช้มือสองข้างถือหนังสืออ่านได้อย่างสะดวก แถมยังจดโน้ตได้ด้วย หากผมยืนในตำแหน่งอื่น ก็จำเป็นต้องจับห่วงเพื่อพยุงตัว จึงไม่สามารถอ่านหนังสือได้อย่างเต็มที่ แต่เนื่องจากมันเป็นตำแหน่งที่ใกล้ประตู จึงมักจะอัดแน่นไปด้วยผู้คน ทำให้บางครั้งผมไม่สามารถกางหนังสือหรือสมุดโน้ตได้ เวลาเจอเหตุการณ์เช่นนี้ ผมก็จะหมุนตัว หันหน้าไปทางอีกฝั่งที่นั่ง เพื่อทำแบบนี้แล้วก็จะสามารถกางหนังสือหรือสมุดโน้ตได้ ถึงแม้บนรถไฟจะอัดแน่นไปด้วยผู้คนก็ตาม ตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าจะนั่งหรือไม่นั่งบนรถไฟ เวลาเดินทางด้วยรถไฟช่วงกลางวันหรือเวลากลับบ้านด้วยรถไฟเที่ยวดึก ถึงแม้จะมีที่นั่งว่าง แต่ผมก็จะคำนึงถึงตำแหน่งที่ดีที่สุดเช่นกัน และจะตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าจะนั่งหรือไม่โดยพิจารณาจากสิ่งที่จะทำบนรถไฟ ซึ่งผมจะใช้เวลาบนรถไฟไปกับการทำสิ่งต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง อ่านหนังสือ ใช้แท็บเล็ต สอง ศึกษาภาษาอังกฤษ ใช้หนังสือเรียน สาม เขียนบทความ สี่ คิดเรื่องต่างๆ ห้า พักผ่อน หก หลับ คนทั่วไปอาจเลือกสิ่งที่จะทำโดยพิจารณาจากอารมณ์หรือความเหน็ดเหนื่อยในตอนนั้น แต่จะเขาจะกำหนดไว้เลยว่าจะทำอะไรในช่วงเวลาว่างบนรถไฟ ตัวอย่างเช่น เมื่อผมกำหนดแล้วว่าจะอ่านหนังสือหรือศึกษาภาษาอังกฤษ ต่อให้บนรถไฟมีที่ว่าง แต่ผมก็จะตัดสินใจไม่นั่งครับ เพราะถ้าผมนั่งอ่านหนังสือจะเผลอหลับอย่างแน่นอน ในทางกลับกัน เมื่อผมกำหนดแล้วว่าจะเขียนบทความสำหรับลงในบล็อกหรือสื่อต่างๆ ผมจะไม่ขึ้นรถไฟขบวนรถเดียวที่มีผู้คนจำนวนมาก แต่จะรอรถไฟขบวนที่มีที่นั่งว่างเพื่อให้สามารถนั่งได้ครับ หากกำหนดว่าจะทำงานในช่วงเวลาว่างบนรถไฟแล้ว สิ่งสำคัญก็คือการเตรียมพร้อมเพื่อไม่ให้เกิดอุปสรรคต่อการเริ่มทำงาน ซึ่งสิ่งที่ผมระมัดระวังอยู่เสมอคือแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊ก ผมจึงมักชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มเมื่อพร้อมแบบนี้แล้ว ผมก็จะสามารถจัดทำเอกสารด้วยโปรแกรม PowerPoint ในระหว่างที่นั่งรถประจำทางได้เช่นกัน นอกจากนี้ผมยังกำหนดด้วยว่าจะใส่อะไรไว้ตรงไหนของกระเป๋า ตัวอย่างเช่น หากเป็นของที่ต้องการใช้ในเวลาว่างบนรถไฟ เช่นแท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก ปากกา และสมุดโน้ต ผมจะใส่ช่องด้านนอกของกระเป๋าเพื่อให้หยิบออกมาใช้ได้ในทันที แม้รถไฟจะอัดแน่นไปด้วยผู้คนก็ตาม กระเป๋าที่มีช่องใส่อยู่ด้านหน้า จึงช่วยให้หยิบออกมาใช้งานได้สะดวกมากขึ้นครับ พกพาสมุดโน้ตกับปากกาติดตัวไปด้วยเสมอ คุณเคยมีประสบการณ์ในทำนองนี้ไหมครับ คิดไอเดียอะไรดีๆขึ้นมาได้ แต่เมื่อผ่านไปสักพักก็จำไม่ได้แล้ว ผมเป็นแบบนั้นประจำเลย และจะน่าเสียดายยิ่งขึ้นไปอีก หากไอเดียที่ผมคิดขึ้นได้ไม่ใช่ไอเดียธรรมดาธรรมดา แต่เป็นไอเดียที่แปลกใหม่ แต่ผมกลับลืมมันเสียหมด เมื่อเทียบกับคนอื่นแล้ว ผมไม่เคยมีความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องความจำของตัวเองเลยสักครั้ง ดังนั้นผมจึงพกพาสมุดกับปากกาติดตัวไปด้วยเสมอ เพื่อเอาไว้จดไอเดียที่คาดคิดขึ้นมา เมื่อทำแบบนี้แล้ว ผมก็จะไม่หลงลืมไอเดียที่ผมคิดมาได้อย่างแน่นอน ผมจะใช้สมุดโน้ตเล่มเล็กยี่ห้อ Moleskine Moleskine ปากกาหมึกซึมครับ และปากกาหมึกซึม เหตุผลหลักที่ผมใช้สมุดโน้ตยี่ห้อนี้ ก็เพราะมันเป็นสมุดปกแข็ง ซึ่งสามารถเขียนได้สะดวกในระหว่างที่ยืนบนรถไฟ และเนื่องจากสมุดโน้ตดังกล่าวมีขนาดเล็ก ผมจึงสามารถพกไว้ในกระเป๋าได้ไม่เกะกะ หรือจะพกไว้ในกระเป๋าเสื้อสูทก็ยิ่งทำให้สะดวกมากขึ้น ส่วนเหตุผลที่ใช้ปากกาหมึกซึมก็เพราะว่าเวลาเขียนไม่จำเป็นต้องกดแรงเหมือนปากกาลูกลื่น ทำให้ผมสามารถเขียนที่ไหนก็ได้ จริงอยู่ว่าปากกาหมึกซึมส่วนใหญ่มีราคาแพง แต่ก็มีปากกาหมึกซึมราคาแค่ หนึ่งพัน เยน เช่นปากกาหมึกซึม ยี่ห้อ เพซิเออร์ ซึ่งราคาและการใช้งานถือว่าคุ้มค่าทีเดียว ที่ผมพกพาสมุดโน้ตกับปากกาไม่ใช่แค่เพื่อจดไอเดียเท่านั้น แต่ยังเอาไว้จดสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญด้วย เช่นข้อคิดที่ได้อ่านหนังสือที่อ่าน และสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกฝนนอกจากนี้ ผมยังจดเรื่องที่นึกขึ้นได้ระหว่างการทำงาน เรื่องที่ทำสำเร็จ เรื่องที่ทำผิดพลาด และคำพูดดีๆของรุ่นพี่ หัวหน้า หรือลูกค้า รวมถึงเรื่องที่ผมอยากบ่นด้วย ไม่ใช่แค่สมุดโน้ตเพื่อจดบันทึกเพียงอย่างเดียวนะครับ เมื่อมีช่วงเวลาว่าง ผมก็มักหยิบมันขึ้นมาอ่านทบทวนอยู่เสมอ เพราะการจดบันทึกไม่ได้ทำให้สมองของเราจดจำได้อย่างชัดเจน การอ่านทบทวนสิ่งที่จดบันทึกในช่วงเวลาว่างต่างหากที่จะช่วยให้สมองเราจดจำมันได้ครับ เมื่อมีเวลาทำงานไม่พอให้ตัดสินใจว่าจะลดเวลาในการทำกิจกรรมใดบ้าง ถึงแม้จะเค้นหาช่วงเวลาว่างแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเวลาพออยู่ดี หรือบางครั้งระหว่างทำงานอยู่ก็อาจมีงานอื่นเข้ามาแทรก จนทำให้ไม่มีเวลาพอ เช่น ไม่มีเวลาไม่พอได้เช่นกันครับ นอกจากจะไม่มีเวลาสำหรับทำงานแล้ว เราก็จะจำเป็นต้องมีเวลาสำหรับทำกิจกรรมอื่นๆด้วย เช่น อ่านหนังสือเพื่อเลื่อนสอบตำแหน่ง จัดทำเอกสารต่างๆ หรือบางครั้งก็ได้รับมอบหมายงานสำคัญของบริษัทอย่างกระทันหัน นอกจากนี้บางคนก็ศึกษาภาษาอังกฤษหรือทักษะอื่นๆเพิ่ม เป็นการลงทุนเพื่อตัวเอง อย่างไรก็ตาม งานคือสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด เราจึงควรทำกิจกรรมเหล่านั้นหลังจากการทำงานของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างเช่น ในกรณีของผมก็เขียนต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้ไว้เวลาอื่นที่นอกเหนือจากการทำงานครับ ด้วยเหตุนี้ผมจึงต้องเขียนต้นฉบับในช่วงเวลากลางคืนของวันธรรมดาหรือวันหยุด ทำให้ต้องลดเวลาสำหรับทำกิจกรรมอื่นๆ ที่ให้ความบันเทิงหรือลดเวลาสำหรับนอนหลับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมจึงได้ตัดสินใจลดเวลานอนในวันธรรมดาและเวลาในการทำกิจกรรมอื่นๆหลังอาหารเย็นในวันหยุด เพื่อนำเวลาดังกล่าวมาใช้ทำสิ่งที่นอกเหนือจากการทำงาน อย่างเขียนต้นฉบับหนังสือเล่มนี้ครับ ในทางกลับกัน การกำหนดว่ากิจกรรมไหนบ้างที่จะลดเวลาลงได้ไม่ได้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ตัวอย่างเช่น ในกรณีของผมจะไม่ลดเวลาสำหรับ ทำงานในวันธรรมดาอย่างเด็ดขาด และทำงานไปตามปกติ ส่วนช่วงช่วงกลางวันในวันหยุด ผมจะให้เวลาครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรก จึงไม่เขียนบทความและไม่ทำงานใดๆเลย การปรับสมดุลระหว่างการทำงานกับการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ บางคนมักคิดว่าคนจะเอางานกลับไปทำในวันเสาร์อยู่แล้ว วันศุกร์จึงทำงานอย่างอ้อยอิ่งและเลิกงานเร็วเพื่อไปดื่มสังสรรค์ต่อ แต่การทำแบบนี้จะทำให้ทั้งการทำงานและการพักผ่อนเป็นไปอย่างครึ่งๆกลางๆ ผมจึงไม่แนะนำครับ นอกจากนี้การลดเวลาส่วนตัวเพื่อทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ย่อมทำให้ส่วนเวลาส่วนตัวเหลือน้อยลง การกำหนดระยะเวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากกิจกรรมที่ทำให้นั้นกินเวลาไม่กี่เดือน เราก็ยังอดทนพอเสียเวลาส่วนตัวได้ แต่ถ้าต้องใช้เวลาเป็นปี ก็อาจจะทำให้รู้สึกทรมานเหมือนเมื่อเจอสถานการณ์เช่นนี้ ผมคิดว่าจำเป็นต้องกำหนดเวลาสำหรับพักผ่อนให้แน่นอนด้วยครับ หาหลุมหลบหาหลุมหาหลุมหลบภัยสำหรับตัวเอง ทั้งที่เราต้องมีสมาธิจดจ่อกับงานที่ต้องทำ แต่เวลาอยู่ที่ออฟฟิศบางครั้งก็มีคนเข้ามาพูดคุยด้วย หรือต้องคอยรับโทรศัพท์ ซึ่งเป็นการขัดจังหวะการทำงาน แต่ถ้าเราต้องเจอสิ่งเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันถือเป็นหน้าที่การทำงานเช่นกัน เราจึงไม่ควรเบื่อหน่ายหรือพร่ำบ่น เมื่อสมาชิกในทีมเข้ามาพูดคุยด้วย หัวหน้าบางคนก็มักจะพูดว่าฉันกำลังยุ่งอยู่นะ หรือห้ามชวนคุยนะ ไม่ก็บอกให้อีกฝ่ายรอก่อน ผมคิดว่าคนแบบนี้ไม่มีคุณสมบัติของการเป็นหัวหน้าเลย อย่างไรก็ตาม เมื่อใกล้ถึงเดดไลน์ เราจำเป็นต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานที่ต้องทำ ในสถานการณ์แบบนี้ ผมจะกำหนดเวลาและหาสถานที่ในการทำงาน เพื่อให้มีสมาธิจดจ่อมากขึ้น ซึ่งผมเรียกสถานที่ดังกล่าวว่าหลุมหลบภัยครับ ห้องประชุม หนึ่งในหลุมหลบภัยของผมก็คือห้องประชุมครับ ผมจะหาห้องประชุมที่ไม่มีคนใช้งานเพื่อขังตัวเองไว้คนเดียว แล้วจดจ่ออยู่กับงานที่ต้องทำ ในระหว่างนั้นจะไม่อ่านอีเมลเลยครับ เมื่อลูกน้องไม่เห็นผมอยู่ที่โต๊ะ เขาก็จะรู้ว่าผมกำลังทำงานอยู่ในห้องประชุม หากไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนมาก เขาจะรอจนกว่าผมกลับมาที่โต๊ะ ในระหว่างนั้น เขาก็จะทำงานอื่นที่ตัวเองทำก่อน ผมจะเลือกห้องประชุมที่อยู่ห่างจากโต๊ะทำงานให้มากที่สุด เช่นห้องประชุมที่อยู่ชั้นอื่น เพราะถ้าเป็นห้องประชุมใกล้ๆ ก็อาจจะมีคนเห็นผมเข้าไปในห้องประชุมนั้น และถ้ามีคนตามหาตัวผม เขาก็จะบอกคนคนนั้นว่าอยู่ในห้องประชุมห้องนั้นนะ ทำให้การทำงานของผมถูกขัดจังหวะได้ครับ ร้านกาแฟระหว่างทางกลับบ้าน หลังจากทำงานล่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะแวะร้านกาแฟระหว่างทางกลับบ้าน ซึ่งเป็นหลุมหลบภัยของผม เช่นกัน แต่งานที่นำไปทำที่ร้านกาแฟนั้น ต้องเป็นงานที่สามารถนำกลับไปได้เท่านั้น เนื่องจากในระยะหลังมานี้ การรักษาข้อมูลของบริษัทมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น จึงมีบางงานที่ไม่สามารถนำกลับไปได้ ด้วยเหตุนี้ผมจึงจำแนกงานออกเป็นสองประเภท ได้แก่ งานที่ทำที่ออฟฟิศและงานนำกลับไปทำที่บ้าน นอกจากนี้ผมยังใช้ร้านกาแฟเป็นสถานที่สำหรับศึกษาภาษาอังกฤษหรือทักษะอื่นๆด้วยครับ ร้านอาหารสำหรับครอบครัว ร้านอาหารสำหรับครอบครัวถือเป็นหลุมหลบภัยที่ผมใช้บ่อยที่สุดเมื่อต้องการสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากงานครับ จริงอยู่ว่าหลักการพื้นฐานของผมคือต้องทำงานให้เสร็จเรียบร้อยในวันธรรมดา แล้วใช้เวลาทั้งหมดในวันหยุดไปกับครอบครัว แต่บางครั้งก็มีสิ่งที่ไม่มีทางทำได้เลย ถ้าไม่ใช้เวลาในวันหยุด เช่นการเขียนหนังสือเล่มนี้ และการศึกษาภาษาอังกฤษ และทักษะอื่นๆ หลังจากกินอาหารเย็นเสร็จกับครอบครัวแล้ว ผมจะขี่จักรยานไปที่ร้าน Got to Got to ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน เพื่อทำสิ่งเหล่านี้ครับ ร้านเป็นร้านอาหารสำหรับครอบครัว เหตุผลที่ผมไม่เลือกร้านกาแฟแต่เลือกร้านอาหารสำหรับครอบครัวแทน ก็เพราะว่าที่นี่มีบาร์เครื่องดื่ม ซึ่งลูกค้าสามารถดื่มได้อย่างไม่จำกัด ซึ่งสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือมันเป็นร้านที่อยู่ใกล้บ้าน เพราะถ้าหลุมหลบภัยอยู่ห่างจากบ้าน วันที่ฝนตกหรืออากาศหนาวจัด ผมจะรู้สึกว่าถ้าเดินทางไปลำบากและไม่อยากไป ดังนั้น ผมจึงเลือกร้านที่ใกล้ๆ ซึ่งสามารถเดินหรือขี่จักรยานไปได้ นอกจากนี้ผมจะนำโน้ตโน้ตบุ๊กไปเพียงอย่างเดียว โดยไม่ไม่นำเครื่องปล่อยสัญญาณ ไวไฟ ติดตัวไปด้วย เพื่อจะได้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ทำให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานที่ทำครับ เนื่องจากหลุมหลบภัยดังกล่าวเป็นสถานที่ที่ผมใช้ทำงาน แต่ผมไปยังสถานที่แห่งนั้นก็รู้สึกกระตือรือร้นขึ้นมากครับ การเขียนหนังสือเล่มนี้ก็เช่นกัน ถ้าในวันหยุดของผมอยู่บ้านก็จะเล่นกับลูกอย่างสนุกสนาน ทำให้ไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ แต่พอไปถึงร้าน ผมก็จะเข้าสู่โหมดเขียนหนังสือในทันที ถ้าจะเป็นวันหยุด แต่การเขียนหนังสือของผม คืบหน้าไปได้แบบก้าวกระโดด อย่างไรก็ตาม การมีหลุมหลบภัยแค่ที่เดียวก็อาจรู้สึกเบื่อหน่ายได้ ผมจึงเลือกร้านที่ชอบเอาไว้หลายๆร้าน เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศครับ คำว่าทำแบบนี้ไปก่อนหรือทำแบบนี้ไปช่วยชั่วคราว คือคำต้องห้าม ในออฟฟิศผมมักจะได้ยินบทสนทนาในทำนองว่าทำแบบนี้ไปก่อน หรือทำแบบนี้ไปชั่วคราว หรืออยู่บ่อยๆ สำหรับผมแล้วคำว่าทำแบบนี้ไปก่อน หรือทำแบบนี้ไปชั่วคราว คือคำต้องห้ามที่ผมจะไม่พูดอย่างเด็ดขาด เพราะมันมีความหมายแฝงถึงการทำงานแบบผ่านๆ ทำไมเราถึงไม่ควรทำแบบนี้ไปก่อน หรือทำแบบชั่วคราวไป นั่นก็เพราะงานที่ทำแบบนี้ไปก่อน หรือทำไปชั่วคราว ถือเป็นงานที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อย และต้องกลับมาจัดการอีกครั้งในภายหลัง ทำให้เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ดังนั้นเมื่อเริ่มลงมือทำงานใด งานหนึ่งไปแล้วก็ควรทำงานนั้นให้เสร็จเรียบร้อย ไม่ใช่หยุดทำกลางคัน นี่คือเทคนิคการทำงานให้มีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้หากเราหยุดทำงานกลางคัน ตอนที่กลับมาทำอีกครั้งเราก็ต้องมาคิดว่า เอ๊ะ ทำไปถึงไหนแล้วนะ ทำให้เสียเวลามากขึ้น พูดง่ายๆ ยิ่งเราหยุดทำงานไปนานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเสียเวลามากขึ้นเท่านั้น แถมยังทำให้ประสิทธิภาพในการทำลดลง อย่างไรก็ตาม อาจมีบางงานที่เราจำเป็นต้องทำกลางคัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็ควรตระหนักอยู่เสมอว่าต้องกลับมาทำให้เสร็จในรวดเดียว ถ้ามีสมาชิกในทีมพูดว่าจะทำจุดๆๆแบบนี้ไปชั่วคราว ผมจะถามกลับไปว่าทำแบบนี้ไปชั่วคราวนี่หมายความว่ายังไง ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ไปชั่วคราว ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ก็มีบางงานที่เราจำเป็นต้องทำชั่วคราวจริงๆ เพราะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมในภายหลัง ในกรณีนี้เราสามารถพูดว่าทำแบบชั่วคราวได้ครับ ไม่พูดว่างานยุ่งมาก บทสนทนาในทำนองว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้งานยุ่งไหม หรือท่าทางงานจะยุ่งนะ เป็นสิ่งที่ผมมักจะได้ยินอยู่บ่อยๆในออฟฟิศครับ หรือเวลาที่ผมเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน เขามักจะทักทายผมด้วยการถามว่างานยุ่งไหม ผมก็จะตอบกลับไปว่าไม่หรอก งานไม่ได้ยุ่งมากขนาดนั้น ผมคิดว่าคำว่างานยุ่งมาก เป็นคำที่ไม่ควรใช้ เหตุผลมีดังนี้ครับ เหตุผลที่หนึ่ง การคิดว่าตัวเองงานยุ่งมากจะทำให้เกิดความรู้สึกตึงเครียด แม้คนที่มีความสามารถหรือคนเก่งๆที่ผมเคยพบเจอ มีงานที่ต้องทำมากมายขนาดไหน แต่พวกเขาไม่เคยพูดว่างานยุ่งมากเด็ดขาด แน่นอนว่านั่นอาจเป็นเพราะพวกเขามีความอดทนสูง แต่การที่ไม่พูดว่างานยุ่งมากก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาทำงานด้วยความรู้สึกผ่อนคลายจริงๆ หากเราคิดว่าตัวเองงานยุ่ง เราจะทำงานด้วยความรู้สึกตึงเครียดตลอด ดังนั้นเราควรทำให้ตัวเองเกิดความรู้สึกผ่อนคลายโดยไม่ต้องพูดว่างานยุ่งครับ เหตุผลที่สอง การพูดว่างานยุ่งมากแสดงให้เห็นถึงความอดทนของตัวเราเอง บางคนมักพูดว่าตัวเองงานยุ่งมากอยู่บ่อยๆ นั่นเป็นเพราะเขาต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเขามีงานที่ต้องทำมากแค่ไหน หรือเขากำลังทำงานหนักแค่ไหนอยู่ แต่ผมมองว่าการพูดแบบนั้นแสดงให้เห็นถึงขีดขีดจำกัดของความอดทนของตัวเราเอง ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นตัววัดความสามารถได้เช่นกัน ดังนั้นเราจึงไม่ควรพูดแบบนั้น เพื่อไม่เผยให้คนอื่นเห็นถึงขีดความอดทนอะไรก็ตาม บางครั้งเราอาจมีงานมากมายจนทำแทบไม่ทัน และยังมีงานอื่นแทรกเข้ามา ผมเองก็เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้ ตอนนั้นมีคนขอให้ผมช่วยทำงานอื่น แต่ผมไม่ได้พูดว่างานยุ่งมากจนทำแทบไม่ทันแล้ว ทำงานอื่นไม่ไหวหรอก แต่ผมบอกกลับไปว่า ถ้าเปลี่ยนเดดไลน์ก็สามารถช่วยทำได้ ผมจะไม่พูดว่าทำไม่ได้ แต่จะเปลี่ยนมาใช้คำที่แสดงให้ถึงการร่วมมือ เช่นถ้าเป็นแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ ไม่เก็บเอกสารหรืออีเมล เอาไว้ข้ามคืน สิ่งที่รบกวนสมาธิที่สุดก็คือการมีสิ่งที่ไม่จำเป็นครับ เราไม่ควรมีสิ่งที่ไม่จำเป็นอยู่บนโต๊ะในทำนองเดียวกัน เราก็ไม่ควรมีเรื่องที่ไม่จำเป็นในหัวให้ต้องคิด อีกทั้งไม่ควรมีอีเมลที่ไม่จำเป็นอยู่ในกล่องจดหมายด้วย เพื่อให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับงาน เราควรทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นไปทั้งหมดครับ หนังสือที่สอนเทคนิคจัดระเบียบข้าวของก็แนะนำให้ทำแบบนั้น แต่เทคนิคจัดระเบียบข้าวของอย่างรวดเร็วที่สุดของผมก็คือทิ้งทุกสิ่งที่ไม่จำเป็น ไปทั้งหมดภายในวันนั้น ผมจะไม่เก็บสิ่งที่ไม่จำเป็นเอาไว้สักอย่าง เพราะถ้าเก็บเอาไว้ก็ต้องใช้แรงและเวลาไปจัดระเบียบของพวกนั้น ไม่เก็บกองเอกสารบนโต๊ะเอาไว้ข้ามคืน ในแต่ละวันที่เราทำงานจนมีกองเอกสารทับถมกันจนเต็มโต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่ได้รับจากการประชุม เอกสารที่พิมพ์ออกมาเพื่อแก้ไขข้อมูล หรือเอกสารของสมาชิกในทีม ที่นำมาตรวจสอบ ผมจะทิ้งเอกสารเหล่านั้นไปทั้งหมดก่อนครับ ก่อนกลับบ้าน ถึงจะกังวลอยู่บ้างว่าถ้าต้องใช้ในภายหลังล่ะ จะทำยังไง แต่ในยุคสมัยนี้เอกสาร เกือบทั้งหมดถูกเก็บไว้ในรูปแบบไฟล์ในคอมพิวเตอร์กันหมดแล้ว หรือถึงไม่มีไฟล์เอกสารนั้น ก็ต้องมีใครสักคนที่เก็บ ตัวเอกสาร ต้นฉบับเอาไว้อยู่ แล้วถ้าต้นฉบับของเอกสารนั้นไม่เยอะจริงๆล่ะ ถือตอนนั้นก็ต้องถอดใจครับ เพราะถึงจะเก็บเอกสารนั้นเอาไว้ แต่ก็อาจค้นหามันจากเอกสารกองตัวไม่เจอแล้ว ในเมื่อมีความเป็นไปได้ที่จะหามันไม่เจอ ก็ทิ้งมันไปตั้งแต่แรกเถอะครับ หลังจากผมทิ้งเอกสารเหล่านั้นไปแล้ว โต๊ะก็จะโล่งในชั่วพริบตา ทำให้ผมมีสมาธิจดจ่อกับงานที่ทำได้ ไม่เก็บอีเมลที่ไม่สำคัญเอาไว้ข้ามคืน เนื่องจากผมได้ทำเครื่องหมาย ว่ายังไม่ได้อ่านกับอีเมลในกล่องจดหมาย หัวเรื่องอีเมลที่ยังไม่ได้อ่านจึงเป็นตัวอักษรสีแดงตัวหนา ซึ่งทำให้ผมรู้สึกกดดันเมื่อมองเห็นกล่องจดหมายเข้า ดังนั้นถ้ามีอีเมลฉบับไหน ไม่มีความสำคัญก่อนกลับบ้านผมจะลบมันทิ้งเช่นเดียวกันกับการทิ้งเอกสารบนโต๊ะ มีหลายครั้งที่แมกกาซีนหรืออีเมลจากเว็บไซต์ช้อปปิ้งเข้ามาในกล่องจดหมายโดยที่ผมไม่รู้ตัว แต่ผมจะไม่เปิด อีเมลพวกนั้นเลย ในเมื่อตั้งใจแบบไม่เปิดอ่านอยู่แล้ว ผมจึงสามารถลบมันทิ้งได้ทันที เพราะหากอีเมลที่ไม่สำคัญ ซึ่งยังไม่ได้อ่านอยู่ในกล่องจดหมาย ผมจะรู้สึกว่ามันรบกวนสายตา และอาจทำให้ผมมองข้ามอีเมลที่สำคัญไปจริงๆ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือไม่เก็บอีเมลที่ไม่มีความสำคัญเอาไว้ข้ามคืน หลังจากทำงานในแต่ละวันเสร็จแล้ว เราควรเปิดอ่านอีเมล ลบอีเมลที่ไม่สำคัญทิ้งทั้งหมด แล้วค่อยกลับบ้าน